สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีนะคะ มาชมพระจันทร์กับน้องแพรไหมนะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ พระจันทร์ยามเช้านะคะ ไปสักแป๊บหนึ่ง ขอบคุณสิบเอ็ดล้านดวงใจค่ะสองเริ่มนะคะ คนอื่นเขายังไม่ตื่นเนาะ น้องยูขอบคุณนะคะ <laughs> กระซิบกระซาบเอา <laughs> เห็นพระจันทร์มันสวย <laughs> ชาวบ้านก็ยังไม่ตื่น เดินออกมาทิ้งขยะ ก็เลยเห็นพระจันทร์สวย ขอบคุณสิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะ ค่ะ สงสารนาง ชาวบ้านก็ยังไม่ตื่น ยุงก็เยอะ ก็ยังจะมาถ่าย เอาสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาตื่นเราก็หลบเข้าบ้าน <laughs> เขาจะหาว่าเราบ้า <laughs> มีดาวอยู่หนึ่งดวงว่าซั่นว่า <coughs> นั่งอยู่ใกล้ๆบ้านเพื่อนบ้านนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนบ้านแตกตื่น ค่ะ มีดาวอยู่หนึ่งดวงกับพระจันทร์หนึ่งดวง <coughs> กินแอปเปิลกับน้องเนเมื่อคืนนะแสบคอ สิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณนะคะ เสียงแห้ง เปิดให้นาง <coughs> เมื่อวานก็มีเหตุ <laughs> มีเหตุฉุกเฉิน <coughs> เพื่อนบ้าน <coughs> ตากผ้าแล้วน้ำหยดใส่กัน ก็นึกว่าเป็นอะไรอยู่ดีๆก็ขึ้นเสียงโวยวาย <laughs> ฟังเขา เอา คนอยู่ข้างบนตากผ้าหยดน้ำใส่ น้ำหยดลงมาใส่คนข้างล่าง ท้าตีท้าต่อยกันมานี่ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เราอยู่ข้างล่างแท้ๆเรายังไม่ว่าอะไรเลย แต่มีคนเดือดร้อนแทนเรา กำลังดูข่าวอยู่ดีๆ เอาเสียงโวยอะโวยวายอะไรวะวะ ก็เลยตามไป ไอ้ไปดูตามเสียง ท้ากันขึ้นมา ขึ้นมาดิว่าซั่น <laughs> ใช่ใช่ ตึกคนเยอะ คนไม่เยอะหรอก แต่ว่าปัญหามันเยอะ เดี๋ยวขยับก่อน เพื่อนบ้านเริ่มเปิดไฟแล้ว <laughs> หาที่หลบดีกว่า เดี๋ยวเขาได้ยินเสียงเรา เดี๋ยวของขึ้น ฝนก็มีปล่อยๆ <coughs> มาทางนี้ดีกว่า ใช่ใช่ไอ้คนนั่นแหละ ไอ้คนที่เมื่อก่อนมันเคย อ่า มีคนเขาสูบบุหรี่อะ แล้วคนสูบบุหรี่แล้วควันมันผ่านห้องเขามั้ง เขาเอะอะโวยวายเขาหาว่าตาเทพเป็นคนสูบ เขาก็เลยเรียกให้ตาเทพอะขึ้นไปดูอาการเมียเขาสิหายใจพะงาบพะงาบมันแพ้ควันบุหรี่มันใกล้จะตุยแล้วว่าซั่นว่า เขาก็เป็นคนเรียบร้อยเนาะ เขาก็ได้ยินโอยโวยวายแบบนั้น เขาก็ไม่สบายใจ เขาก็เลย เราดูอาการนะเหมือนมันท้าตีท้าต่อยไง ก็เลยจะขึ้นไปเหรอ จะขึ้นไปจะดีเหรอ เดี๋ยวเขากลัวเขาจะทำร้ายอะไรเงี้ยนะ ดูจากอาการ แต่ตาเทพเขาไม่สบายใจไง เขาก็เลยขึ้นไปดู ขึ้นไปเขาก็บอกว่า ถ้าคิดว่าผมเป็นคน อ่า เป็นคนทำ เป็นคนสูบก็ขอโทษแล้วกัน ผิดไม่ผิดก็ตาม คนเนี้ยจะขอโทษไว้ก่อน <laughs> ก็เลย ก็เลยนั่นแหละ เมื่อวานก็คนเดิมนั่นแหละ เขาอยู่ชั้นสอง <laughs> ไปแต่เช้าเลย ค่ะ เขาก็เลยบอกว่าอะไรอะ อาการเดียวกันนั่นแหละ อ่า การเดียวกัน ตาเทพเขาไม่ได้ เขาอะไรไม่รู้ เขาต้องขอโทษไว้ก่อนไง หลายคนก็บอกว่าจะไปขอโทษมันทำไม เราไม่ผิด คนเขาก็โศกกันทั้งบ้านทั้งเมืองจะมาโทษอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ดีนะยอดชั่วไม่อยู่ <laughs> ถ้ายอดชั่วอยู่ <laughs> อันนี้กันพอดี สม ไอ้นี่มันชื่อสมชาย <laughs> ไอ้นั่นมันชื่อยอด ยอดชาย เข้าแก๊ปกันพอดี ทีนี้ก็เขาก็ไปร้องเรียนเจ้าของเนาะ เขาก็ไปร้องเรียนเจ้าของบอกว่าจะไม่ให้มันอยู่ ให้เอาไอ้นี่มันออกไปให้ได้ มันเป็นคนไม่ดี เขาว่าตาเทพน่ะนะ ทีนี้พอถึงเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกว่า ถ้าคุณอยู่ลำบากนัก คุณก็ย้ายไปเถอะ <laughs> ถ้าคุณอยู่ลำบากนัก คุณก็ย้ายไปเถอะว่าซั่น ก็เขาจะมีแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ไม่กับคนใดก็คนหนึ่ง กี่นาทีละ สิบนาที สิบเอ็ดนาที ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจนะคะ <laughs> คนไปทำงานแต่เช้าเขาก็ไปเนาะ แม่ค้าป้า คนที่ขายลูกชิ้นทอดเนี่ย แกก็ก็ทำกับข้าวอยู่ข้างบน แกขายข้าวกล่องด้วย เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงกลางลาน ตรงหน้าร้านแกนั่นแหละ แล้วไอ้กระทิงเขาก็เปิดไฟเนาะ เราต้องรีบเพ่น <laughs> เราต้องรีบเพ่น แปดล้านดวงใจขอบคุณนะคะ <laughs> ตอนนี้ทำคลิปก็ไม่ค่อยได้ใส่เสียง เพราะว่าตาเทพเขาเวลาน้อย แล้วโทรศัพท์เขาแฮงก์ด้วย ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มาหลายวันแล้ว แต่ว่ายึดของน้องเนแล้วก็ของยายเทพนี่แหละ เอาไปทำคลิป เพราะว่าเครื่องแกมัน มันใช้งานหนักเนาะ แล้วก็ แล้วก็คุ้มค่ามาก ซื้อมาแลกซื้อในราคาโปรโมชั่น หนึ่งบาท ว่าซั่น คุ้มแสนคุ้มเลย แกก็เลยอยากได้เครื่องใหม่ น้องเนยก็อยากกลับบ้านไปหาแม่ แม่ก็บอกน้องก็รอ โอ้ จะทำยังไง เครียดนิดหน่อยเนาะ เอาเอาเท่านี้ก่อนละกันเนาะ เพื่อนเพื่อนเขาเพื่อนบ้านเขาเริ่มตื่นกันแล้ว เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ ขอบคุณน้องยูขอบคุณทุกคนที่แวะมานะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อ บ๊ายบายนะคะ เนาะน้องยุ แม่ก็ถามทุกวันเลย หนูจะได้ไปวันไหนปะนะ โอ้ย ตุ้มตุ้มต่อมต่อมใจ <laughs>